ตากนานมันขึ้นเต้าหน่อย
สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
เนียนบอก
เนี่ย
วันนี้ก็วันที่สองค่ะที่พ่อพา
เป็นธรรมดา
เออมีความตาย
ตูรูจะออกเดินนะคะ
เจอทางอยู่เลย
ว่ามีคนอะไรแต่กินหมดครับอ่าจะทำเป็นมึงมาม่าขาเออแต่กินแล้ว
รับ กล้วยหวานๆจากคุณปู่ก่อนนะคะ
เออผมรวย
ที่เคยอยู่เอ๊ะเวลาหนึ่งที่เคยอยู่
เอ๊ะเราเรียกไปคิดเลยไอ้มันสนใจเลย
เอ้ยเราไปเจอเนาะ อ่ะโอ้ยคุณเจ๊หอเล็ดเล็ดเอาหอกมาหน่อยเล็ด ตัวใหญ่นะนี่นี่อยู่กับเตานี่
ฮะ โอ้วันนี้ควาเลนจะเป็น
เกิดอะไรนะก็ตับเกิด
จะเป็นแขกโอ้
ลอย เกิดลูกออก
นี่ที่
แขก วี ไอ พี
อ่ะ
อ่ะควาเลนจะเป็นแขก วี ไอ พี โอ้ยควาเลนเอ้ย อ่ะ
มีการงานการงาน
พี่ตู้ เอาเอาเอา
สูงสูง
อึ๊บ
สูงสูง เอาสูง เออ
อึ๊บเอาเจ้าเอาเอาช่วยกันพี่ตู้ดึง <laughs> อยู่ตูดหน่อย
ทาง ไม่ทุกอย่าง
โอ้ โอ้โอ้พี่ตู้ว่าทำไมวันนี้น้ำหนัก
หาอะไรมา
เปลี่ยนไป อ่าเท่ากับขึ้นสองคนเลยนะพี่ตู้นะ
ไม่หาให้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรให้เรานั่งก่อนเถอะ
เลยบอกอะไรที่อยู่ดิ
ใจไม่ได้ไม่ได้มันต้องเอาไม้
เออเพลง
บนบนเราลองก็ที่มันจบเลย
เออ
โอ้โหที่เบอร์ในพวกตาพวกไอ้พวกตาของมึงที่
แน่แน่วิทย์แน่แน่ด้วย
วันนี้อ่าไม่ได้มาช่วยหางแยงนะคะ แต่ว่ามา มานั่งเลย
นี่มันเป็นแขกอยู่ที่เนาะ
ออมไม่ต้องไปด้วยเด้อออมทำกับข้าวรอเด้อไม่มีคนทำกับข้าวให้กินแล้วนี่
จะมาเราเจอมัน
ไอ้ที่ปฐมนิเทศแตงกวา อ่าฮะ
โอ้ทางบ้านเนี่ย โอ้เลยโคตร
ไรโคต้า ฮะ
ไรไร
มาบื้อนะนี่
เออตอนนั้นพอดีเลยวิทย์กัน
อ่า
นั้นพอดีเลยเออ
แค่ที่ใส่แยงก็จะ
เอามา
ไม่เท่าตูดบอกตูดใหญ่กว่า
ใช่อันนี้มันสั้นไง
อ่าอ่าอ่า
อ่าเข้ามา เออ ตัวเองต่างหาก
ครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์โอ้ยยา
อ๋อ พี่ตูว่า
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจตอนนี้ควานเรนขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
น้ำหนักจะเพิ่มมาอีกนิดนึงแต่ว่าชิวชิว พี่ตูว่าชิวชิวเลย
วันนี้น่าจะไปทางไหนดีสำโรงเนาะ อ้อมมานี่ไหม ไปทางนี้เนาะ
ไปทางนี้ก็ได้
อ๋อ
หรือจะไปทางนี้ก็ได้แต่อย่าไปทางที่ ไปด้วย
อ่า
เอ๊ะใครเออหนอกาคุณน้องไอ้
น้องอื่น
อะไร
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคร
การ เรียกผมบ้าอ้อยเลยเนาะ เรียกประตูหัน่อยเกินเนาะ
บ วันนี้ก็
อ่ะคุณออมอยู่นู่นลูกเดี๋ยวเราไม่ได้ไป
นะครับอ้อมไม่ไปด้วยเหรอ ทำไมไม่ไปไม่มีคนถ่ายด้วยเนี่ยนี่มีแค่สองตัวแค่นี้เลย
พอ
ยายยังจะหนามันอย่าพาอย่าไปเด้อทำกับข้าวแนะนำไม่ไปเลยบอก
โอ้อาอ้อมเนาะหยอกอาอ้อมเนาะ ออมมาถือกล้องให้ปูเด้อออมเด้อเป็นพิธีกรไอเป็นแอดมินให้ปูเด้อวันนี้เดี๋ยวปูให้ เท่าไหร่ดีวะห้าบาทพอไหม
<laughs>
เอาสิบบาทดีกว่าเนาะ ครับผมขอบคุณทุก้ท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับวันนี้ใส่แยงพาเดินแล้วนะครับ
โอ
ไอเชือกมัดงาก็ไม่ได้ใส่แล้วนะครับ อ่าแม่แม่เอ้ยเนี่ย ตรงที่เราเห็น ข้างหัวนี่ไม่ใช่ว่าเราสับนะครับมันเป็นรอยเก่ามาจากเขานะครับ เราไม่ใช่ได้ไม่ได้ทำลายอะไรช้างรากไม้ก็ต้องมีบ้างนะครับเป็นของธรรมดา
โอ้พี่ตูนิ่งมากเลยวันนี้
อ่ายังไงก็ ฝากให้แม่ๆนะครับ โปรดใช้วิทย์อ่าใช้โปรดใช้จักรยานปั่นออกกำลังกายตอนเช้า
สุดยอดมากเลยค่ะ
ด้วยนะครับ
อ่าที่รัดงาก็ไม่ต้องใส่นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม
เดินแบบชิวๆเลย
นะ
สวัสดีครั
สบายสบายเลย
บ
โตโต้นะ ให้หา หามีคน มีมันได้กองทองสิท้า
ฮะ
วันนี้รับแขก
หามันในเลยก็ตันไร
มีพุทธบางบางเดินเที่ยว
โยกเวล จับไรค่ะ
แต่มันเมียนที่ดังแต่ไม่มีแต่มีเรื่องแค่
พี่ตูรับอบัง <laughs> นู่น
เอ็ม
ย่าแซวนะคะ พี่ตูรับอบังคนว่า
เอาท่านใดจะเอาอะไรจอดร้านค้าก่อนเด้อ ออม ออมไม่มาเป็นอันนี้ให้ปู่อ่ะ
จูนะบอลมาจูเนาะทำไมน่ะตรงเพลบอ
อืม เดี๋ยว
ก็ โอ้ใจกว่า
แล้วเนี่ยเนี่ยมามาต้องไอ้ที่วันโอปรถบ่
แล้วทางทางมาลงเต้าในตาทางหัดได้แล้วรถดีในแผนกีฬาโดยจะอุ้มไปกิน เต้าค่ะ
เดินสบายสบายเลยค่ะวันนี้
เด็กเนี่ยเนาะมันเด้งนี้ เอาเร็วเร็วใครจะเอาอะไร เอาอะไรใครจะเอาอะไรมีไหม ย้วยอย่างเนี้ยย้วยนะ
อืม ถึงร้านค้าแล้ว นิ่งมากเลยค่ะ นิ่งมากเลย เก่งมาก อืมดู คนมาให้กำลังใจพี่ตูนะคะ อ่า วันนี้ก็จะไปทางบ้านสำโรง ไปทางท่าม่วงใช่ไหมคุณปู่
น่าจะไปไม่ถึงเพราะว่าจะรีบกลับมาขึ้นรถต่อ
อ๋อไปทำ อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีขึ้นรถนี่โอ้วันนี้น่าจะถึงบ้านตราดมันแหละกินข้าวเช้าแล้วก็ไปนอนพักเที่ยงที่บ้านตะกลาง
ดู เนี่ยค่ะ เดินชิวๆเลย วันนี้สุดยอดมากเลย
สายแบบนี้ไม่เคยเจอนะครับเพิ่งเจอครั้งแรก
อ่าเดี๋ยวมาดูพี่ตูนะคะ
อันไหนให้ให้พี่ตูมองดูหน่อยสิว่ารถแบบนี้มีไหมแถวโน้น
รถแบบนี้พี่ตูไม่เคยเจอนะคะ
โอ้โห
โอ้มองเฉยเลย <laughs> เออ
เอาจอด หน่อย จอดให้พี่
จอดให้พี่ตูขึ้นหน่อย <laughs> ผ่านไปได้แบบสบายๆนะคะผ่านมาทางข้างหลังด้วยนะคะ โอ้หล่อมากเลยค่ะหล่อมากเลย
ไอ้ที่นี่นกกันยงกับเบิ้ลอยู่ใจแน่กับเป็นแนว
หล่อมากเลยถ้าเดินแบบนี้นะคะ
ไปท้าย เวลาเออใช้ โอ้โห ดับปึ๊ดเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าลืมนะครับมามาร่วมงานเปิดตัวพ่อมหาจำเริญนะครับ
อ่ามาร่วมงานเปิดตัวพ่อมหาจำเริญได้นะคะ
ก็จะมีช้างมาร่วมหลายเชือกอยู่นะครับ
ปู่จะบอกวันอีกทีใช่ไหม
เนี่ยน่าจะวันนี้แหละครับเพราะว่าถ้าวันนี้ผ่านก็น่าจะวันนี้แหละ ผมจะบอกวันว่าเป็นวันไหนอะไรยังไง
อ่าเดี๋ยวปู่จะแจ้งอีกทีนะคะ โอ้ดู ผู้จัดการสำรวจ สำรวจเส้นทาง เพราะว่ารู้ทางหมดแล้วนะคะ
วันนี้เดินไม่ไกลนะครับประมาณ หนึ่งสองสาม น่าจะประมาณเจ็ดกิโลนะครับ
วันนี้
หกกิโลเจ็ดกิโลนี่แหละ
วันนี้จะอยู่ที่หกถึงเจ็ดกิโลนะคะ
ยิ่งยิ่งพ่อมหาจำเริญตูลูมีความ สามารถเท่าไหร่ก็ยิ่งคิดถึงคนบนฟ้ามากเท่านั้นนะครับ
อืมใช่ค่ะคุณปู่
คิดถึงมากเลย กลางวันนี้พูดได้กลางคืนนี้นอนไม่หลับเลย
ก็กลางวันคุณปู่ก็มีเพื่อนคุยนะคะแม่แม่ แต่ว่ากลางคืนนี่คือ อ่าก็
เมื่อคืนเมื่อคืนกลับมาจากงาน พ่อของควานพจน์กลับมาว่าจะนอนนอนไม่หลับก็เลยออกมาไล่ต่อดึกๆเข้าบ้านเกือบห้าทุ่มเมื่อคืน
คิดถึงคนบนฟ้านะคะแม่แม่
เพราะว่าเป็นความตั้งใจของเขา เขาตั้งใจมาก นะ เหรอ
คนบนฟ้าก็
มาก็แน่เนาะ
มองดูลูกชายยังมีความสุขนะคะ ตูลูทำได้แล้วนะคะ
แม่ของคนบนแม่ของคนบนฟ้า นอนร้องทุกคืนเลยเกือบทุกคืนเลย
อืม
คิดถึง แต่ก็ต้องทำใจเนาะ สิ่งที่ทำได้ก็คือทำใจนั่นแหละ อย่างอื่นก็ ทำยาก
ก็มา เดินทางนะคะใกล้จะถึงบ้าน
ไม่ว่า
พิมานโพนเงินแล้วนะคะ
แรงดูแล
แวะกินไผ่ก่อนนะคะพี่ตูชอบ
ท่านก็ ถ้าเห็นก็ให้กำลังใจท่านด้วยเด้อ
ชอบไผ่นะคะ
ครับ
เดินทางต่อขากลับก็จะกลับ
ไม่ได้คุยกันเลย
ทางคลองส่งน้ำนะคะ
เมื่อวานนี้น่าจะเป็นช่วงที่ อ่าผ่านการเดินรถนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ถือว่า พอสมควรอยู่นะครับเพราะว่า เช้าขึ้นมาก็เก็บทำความสะอาดให้เขาเสก กลับมาก็ไปเช็ดไหว้พระครูก็ต้อง อ่า ไปแจ้งท่านว่าจะทำโน่นทำนี่เนาะ แล้วก็
ถึงบ้านแล้วค่ะวันนี้นะคะ
เพราะว่าทุกคน ทุกคนเนี่ยถอดใจหมดแล้ว
โอ้ดู
เพราะว่ามัน
เก่งมากเลยนะคะ
มันคุยกันในในด้านการสื่อสารนะมันมันยาก
นี่ ยกมือนะคะยกมือข้ามหญ้าโดยที่ไม่เอาหญ้านะคะ
ตอนนี้ก็สวัสดีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าท่านแล้วนะครับโอ้โหเลขสวยมากแม่แม่เอ้ยเก้าเก้าเก้าโอ้โหเข้ามาถึงบ้านพอดีเลย เก้าเก้าเก้าเลยเดี๋ยวจะ ไปรับควานเล่นลงก่อนนะครับ
อ่า รับคอนเลนลงก่อนนะคะ
อ่าเพราะว่า อ่ะขยับไปข้างหน้าอีกอย่าให้อย่าให้เบียดเสาไป เอาเอออ่ะแข่งยิงเลย เออขารับขารับเออ รับได้ปกติมาเจียงก็ได้ แต่นั่งกระดอบนั่งตั้งกระดอบตั้งกระดอบยิงเออ เอา
<laughs> โอ้ โอ้ตูว่า
อ่ะ
กดกดขาไว้นะคะให้คอนเลนลงเหรอเพราะว่า
ให้ควานเล่นรับหน่อย เพราะว่าควานเล่นยังไม่ได้ทำงานเลยวันนี้
<laughs>
รถเข้ามาหรือยัง มานานยัง
อ๋อ
โอ้โห อ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกินข้าวกินปลาก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นรถ อาบน้ำอาบท่าให้เย็นสบายก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับแม่แม่เอ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมายเลยโอ้โหวันนี้พ่อมหาจำเริญนี่เก่งมากเลย เก่งมากๆเลยวันนี้ไม่รอปู่เลยเดินจวดจวดเลย เพราะว่าเป็นทางเส้นทางที่เราเดินบ่อยเนาะ เดินบ่อยนะครับ
จำเส้นทางได้แล้วนะคะเพราะว่าเดินบ่อย
เลยไม่รอเลยทิ้งปู่เลยปู่นี่ขารากเลย ปู่มีสองขาถ้ามีสองขาถ้ามีสี่ขาเหมือนตูลูปู่ก็จะเดินเก่งกว่านี้อยู่ ถ้าเดินถ้าเดินสี่ขาได้เขาคงคงจะหายสละเอแน่นอนแหละแม่แม่เอ้ย
<laughs>
ฮะ โอเคหรอกใครคนหนังกระเป๋าในวิทย์
อ่ะ
อันนี้บอก
เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าให้เขามากินข้าวก่อนเด้อ
นุ นุแม่ไม่นุขึ้นอากาศปละมุจุงเขาไม่เดี๋ยวค่อยปิดสิบคอยยังอนุป่วยลูกลอยกันไหม นี่จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นอากาศนะ นะเนาะมาไหนซอปุ๊บ
โอ้ย เห็นไหมวิทย์ ไอ้ที่มันมี
นี่นี่
โอ
ดู
โอ้ย
้
มานะตีตะตะไม่เต
ครับผม ยอดอ่าตอนนี้ยอดสนับสนุน อยู่ที่สี่ร้อย คะแนนค่ะ
อ่า
คุณปอแป้ง สองร้อย
ตอนนี้ก็เดินถึงบ้านนะคะ
คุณสุภาวีสองร้อย
แบบสบายสบายเลยค่ะพี่ตูนะคะก็ได้
เจด้วยนะครับโอ้เอ็นจัน
อ่า ลุงเลนนะคะนี่เป็นแขกวันนี้เป็นอ่า
มาช่วยดูแลปู่หน่อย ปู่นี่ไม่ไหว
บุญนะคะที่ได้นั่งพี่ตูนะคะ
นะครับขอบคุณมากครับ
วันนี้ทีมงานที่เตรียมจะขึ้นรถก็มาแล้วนะคะให้พี่ตูพักผ่อนก่อนนะคะ
เดี๋ยวท ทานข้าวทานปลาเสร็จ
อ่าเดี๋ยวมาถามควาญเรนเป็นยังไงบ้างนิ่มไหม
เดี๋ยวเอาของไปขึ้นรถนะครับ
นิ่มดีครับผม
นี่นะครับ
เขาเดินเอาเองดีมากครับผม
คุณป
เดินเอาแยงูนะคะ แต่ว่า
ครับ
จะ
อันนี้คือแบบรองท้องก่อน
รู้นะว่าใคร กับพี่ตู
ด้วย ทำอะไรกินเช้าเช้านะจีเนาะ
คนที่เก่ง
อ่า
คนที่ปูจะ
เดินเอาแยงมากค่ะเพราะว่า
ครับ
ส่งให้ลุงสว
ดูดูที่คลิปก็เขาเดินแบบนิ่มมากเลยนะคะ
เป็นควานพ่อเป
ครับผม
แต่
ท่านใดได้นั่งพี่ตูนี้โอ้
คุณปู่จะพึ่งพี่ตูเอง
สุดยอดเลยนะคะ
ครับ
ไม่จ้าไม่ได้คิดอย่างนั้น
ก็อ่ะฝากแม่แม่หน่อย
ปู่ก็คืออันนี้คุณอะไรเนาะหนึ่งร้อยคะแนน
ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ครับผม
อ่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งนะครั
ขอบพระคุณนะคร บั
บ กดติดตามในช่อง
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่สมหวังคุณปู่
พลายทองคำพลายทองเงินและช่องเพจพลายทองเงิน
วันนี้สองพัน
เฟซบุ๊กก็พิชิตคำแสนต่อๆก็พิชิตคำแสนนะครับผมนะทีนี้ก็ขอกล่าวว่า
นี่อยู่ที่ควานสมหวังอีกต่างหาก
สวัสดีครับ ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
กันมา